ดิฉัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุภารัตน์ วังศรีคูณ คณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขอแสดงความชื่นชมและยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทุกท่าน ที่ประสบความสำเร็จทางการศึกษา ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ครั้งที่ 60 ประจำปีการศึกษา 2567 ถึง 2568 ในปีนี้ คณะมีผู้สำเร็จการศึกษาจำนวน 337 คน ประกอบด้วยบัณฑิต 204 คน มหาบัณฑิต 126 คน และดุษฎีบัณฑิต 7 คน คำว่าบัณฑิต หมายถึงผู้ถึงพร้อมด้วยองค์ความรู้ วันที่สำเร็จการศึกษาเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของชีวิตการทำงานเท่านั้น ดังนั้น บัณฑิตจึงควรเป็นผู้ฝักใฝ่ในการเรียนรู้ตลอดเวลา เพื่อเพิ่มทักษะและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งควรปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดี ในเรื่องของการมีคุณธรรม จริยธรรม ซื่อสัตย์สุจริต รับผิดชอบต่อหน้าที่ และคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผู้สำเร็จการศึกษาทุกระดับจากคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จะนำเอาความรู้ ความสามารถ รวมทั้งประสบการณ์ที่ได้รับจากการศึกษา ไปใช้อย่างสร้างสรรค์ ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัว สังคม วิชาชีพ และประเทศชาติ ในปีนี้ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ครบรอบ 66 ปี ของการจัดการศึกษาพยาบาล ขอให้บัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน จงภาคภูมิใจที่สำเร็จการศึกษาจากสถาบันแห่งนี้ ซึ่งเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงมายาวนาน ในการสร้างคุณภาพและมาตรฐานทางวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ จนเป็นที่ยอมรับในสังคมทั้งระดับชาติและนานาชาติอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายนี้ ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิต และช่วยกันพัฒนาวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ให้เจริญก้าวหน้าสืบไป